สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับส่องสายฟ้าพารวยเนาะครับ ผมมื้อนี้ก็ พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดปู่สี่สิบเนาะครับ มาตามเบิ่งแนวทาง โชคลาภกับแม่ครัวเนาะครับเลขแม่ครัวที่เฮาถากันมาดนเนาะครับเนาะ เพิ่นก็โทรมาให้แล้วเนาะครับ ผมมาเบิ่งนำกันเนาะครับ ผม
ผู้ใดสนใจกับทักไลน์เข้ามาศูนย์เก้าหกเก้าสี่เก้าเก้าเก้าหกสองผู้ใดถือเลขก็มาอุดหนุนครีมน้ำเดือดสกัดกับแคลเซียมแน่นอนค่ะน้องงวดนี่ จะได้มานตอนนะคะ
อ่าสี่หกได้เต็มอยู่สี่หกได้สามร้อยสามร้อยได้สองหมื่นเจ็ดเอาเปลี่ยนหน่อยยังหกสี่เปลี่ยนหน่อยยัง
ฮะ
แม่ครัวปูสี่เจ็ดแม่นบ่
สี่หกได้เต็ม ได้สองหมื่นเจ็ดสามร้อยนะ สามร้อยบาทได้สองหมื่นเจ็ด หกสี่ได้เก้าพันสองร้อย อ่า
เป็นตัวเลขบ่
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นส่งสลิปให้เดี๋ยวพอเพชรเพิ่นส่งสลิปให้ส่งไปให้เพิ่นแล้ว
เดี๋ยวต้องถามผู้เดียวกัน
สี่หกได้สองหมื่นเจ็ด สามร้อยบาทได้สองหมื่น
อ๋อพร้อมแล้วบ่ มาตัว
หกสี่หกสี่จ่ายสี่ห้าสองร้อยได้เก้าพัน
อ๋อค่ะท่านผู้ชม มาฟัง
ท่านผู้ชมเลขของ
อันบ่บ่ต้องคืนเอาสาม
แม่ครัวปูสี่เจ็ดเนาะค่ะเนาะ
อันสองร้อยเอาสามหาล่าง สองร้อยเอาสามหาล่าง
ตอนนี้ก็เลขกำลังออกกำลังวุ่นวายในจังน้อยเนาะค่ะ
เปลี่ยนก็ได้
เนาะ
หาซื้อเลข
ยกเลิกให้เอา
เนาะยกเลิกบ่
วินาทีสุดท้าย
ยกเลิกว่า
แบบ
หกสี่ยกเลิกเอาเปลี่ยนมาเป็นสามหาล่างเนาะ
บอกเลยว่า งวดนี้ก็สิมานี่เพราะว่าตอนนี้
ทีมงานกันครับพี่น้องชม
เคลียร์เลขกันเนาะ เฮงได้ปูเพื่อแม่ขั้วมาแล้ว
แม่น
ค่ะ งวดที่แล้ว
อันสามหาบ่เอามันบ่
งวดที่แล้วเขาเขาให้แต่เลขสองตัวมา
ค่ะ
ครับผม
เขาให้หกหนึ่งกับสี่สอง
ค่ะ
เขาเน้นเขาเน้นสี่สอง
เฮ้ย เลขเด็ดเขานี่แหล้ว
ค่ะ
งวดที่แล้ว
บ่เอามันบ่
ค่ะ
งวดที่สิบเอ็ดเด้งวดที่แล้ว
ค่ะ
ครับผม
เขาถือทุกงวด
อืม
งวดนี้เขามาสามตัว
ไหนมาสามตัวเอาคือมาแปลกแถปู
งวดนี้ให้มาสามตัว งวดงวดที่แล้วคือให้มาสองตัวเลยปู่
ข่อยส่งสลิปไปเพิ่นเนี่ย
แม่นงวดที่แล้วให้หกหนึ่งสี่สอง
ข่อยส่งให้เจ้าแล้ว
กับหกหนึ่งกับสี่สอง
ต่อเลย
เน้นสี่สอง
จักเช็คก่อนก็ได้
ครับผม
อ๋อ
ที่ก็ได้
งวดนี้ก็สิเน้นว่า
งวดที่แล้วเขามา
งวดงวดนี้ให้
ใบใบสองเครื่องโอ้ยใบสองตกตรง
บาย ปา
ใบายสองตรงๆครับผม
แม่นงวดที่แล้ว
ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงเนาะ
เวลาเที่ยง
อันนี้อันนี้มาก่อนเที่ยง
ครับวันนี้มา
เปล่าเนาะครับเนาะ
มาก่อนเที่ยงได้พี่น้องเอฟ
เปล่าไปซื้อไปจับจองได้
ซี
ทุกทุกงวดเขามาก่อนเที่ยงมีงวดตรงใดนะมาใบสอง
เห็นหมดเลย
ครับผม
อ๋อ
นั่นละ
อืม
มาใบสองเขาให้มา สองตัว
ครับผม
หกหนึ่งกับสี่สองเน้นสี่สอง
ค่ะ
งวดนี้เขามา เลขสามตัว
ค่ะ
ครับผมงวดนี้ให้มาสามตัวสองคู่
มีสองคู่ นั่นละเขาเขาเนี่ยมาเน้นว่าบนว่าล่าง
ครับผมโอม มันก็จะเป็นมันจะเป็นบนต้นปูเนาะสามตัว
หมุน
สามตัวก็เป็นบน
งวดมาได้ความมาเป็นสองตัวก็ได้ให้สามตัว
ครับงวดที่แล้ว
อ๋อ
งวดงวดที่สิบเอ็ดงวดที่แล้ว
ให้มาสอง สองตัวต่อสองคู่
สิบเอ็ดงวดซ้อน
งานสิบเอ็ดงวด
งวดนี้เป็นงวดที่สิบสอง
งวดนี้เป็นงวดที่สิบสอง
งวดนี้งวดที่สิบสองครับผม
เขาสิบเอ็ดงวดแล้ว
จะเข้าอีกบ่มาเบิ่งมือแรกนี่ล่ะแต่ว่ามาตามให้เอซี่แล้วเนาะ
ครับผม เอาตามไปแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมท่านที่รอคอยกันนะครับ
ซื้อสามตัวเลยบอกปัว
แม่น
สามตัวไปเลย
เขาซื้อสาม
สามตัวสร้อยเด่นหกประตูวะนี่ปู
เราก็เล่นหกประตู
โอ้มันหลายหัวโอด
อืม
เพราะเล่นหกประตูก็หลายดอก
เนาะ
บ่เอาตรงๆได้พี่น้อง
เนาะ
งวดนี้มันคือแปลก
วัดดวงไปโลดเนาะมันไก่ไม่เลย
เขาก็มาสามตัว
เนาะงวดนี้มาแปลก
งวดงานงวดงวดที่แล้วหกหนึ่งกับสี่สอง
ค่ะ
เขาเน้นสี่สองตรงๆงวดนี้ผลมาสามตัว
ครับผม วันนี้ให้มาสามตัวนะปูเนาะ
แม่นสามตัว
ค่ะ
แปดสี่หกแปดหกสี่กลับเดี๋ยวเท่านี้ก็ได้แปดเจ็ดเก้าอ่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้
เป็นเนี่ย งวดนี้เฮา
ครับงวดนี้มีความมั่นใจกาติดหกกับสี่
เนาะ
แต่ว่าแอดแอดชอบเด้อพี่น้อง
แต่ว่าเจ้าของเขาเขาเพิ่นซื้อหกประตู
โอ้ฟ้
หกประตูเนาะครับเนาะ
โอ้ครับผม
า
เอาซับเหรียญไปโลดเนาะครับเนาะถ้ามีโศกมีลาบน้ำเพิ่น
เอาซับเด่นหกประตู
งวดที่สิบสองครับผม
แต่ว่าก็ซื้อแล้วล่ะเลข
ครับผม
ชอบก็จัดมักก็ผ่าน
แมน
มักบ่มักก็เอาคือเก่าละถามาดน
เอา
มักบ่มักก็ซื้อ
เจ็ดเก้าซื้อแล้วเลขรถสี่หกก็ซื้อแล้ว
แม่น
เอามาเขาก็เลข
มันจะเป็นมันจะเป็นงวดที่สิบสองของเขาวะ
ค่ะมาลุ้นกัน
แต่ว่าเขาเขามาสิบเอ็ดงวดซ้อน
โอ้เขาสิบเอ็ดงวดงวดนี้เป็นงวดที่สิบสอง
ให้ งวดงวดที่แล้วให้มาเลขสองตัวสองคู่
เรียกสอง
งวดนี้ให้มาเลขสามตัวสองคู่
แม่น
ให้เน้นตัวไหนนี่ปู
เขาเขาบอกว่าจังได
เขาบอกว่าเน้นบ่ปู
เขาบอกว่าเน้นเขาให้จังซ้ำจังสี่
ให้ซ้ำๆกัน
แม่นให้ซ้ำ
ให้มาสองสี่เนาะปูเนาะอ่ะเลขเสียงดวงกันครับพี่น้องชม
เอางวดที่แล้วเพิ่นให้ตัวใดครับ
หกหนึ่งกับสี่สอง
หกหนึ่งกับสี่สองก็เข้า
ครับผม
แต่ว่าเน้นสี่สอง
ตรง ก็เข้าตรงเลย
อื
งวดที่แล้วให้หกหนึ่งกับสี่สอง
ม ครับผม
งวดนี้ให้มาสามตัวนะคะเนาะ
<laughs> เอฟ ซี ว่าเอาอันก็
เขาเขาเน้นล่างได้งวดก่อนงวดนี้สงสัยเสียให้เน้นบนเนาะ
เนี่ย งวดนี้มันเป็นบน
ครับสงสัยว่านี่สิให้เน้นบนเนาะปูเนาะ
มันเป็นซ้ำ
งวดงวดที่แล้วให้เน้นล่างงวดนี้ให้เน้นบนอ่าจับ
เอาท่านผู้ชม
ใจความจับเอาได้พี่น้องชมงวดที่แล้วให้มาตัวใดกับปู
สำหรับคลิปนี้เดือนสกาวก็จะขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอท่านผู้ชมทั้งบ้านโชคดีร่ำรวยถูกหวยงวดหนึ่งกันยายนสองพันห้า
สี่ หกหนึ่งกับสี่สอง
หกหนึ่งกับสี่สอง
ร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
เน้นสี่สอง
งวดนี้ให้มาแปดเจ็ดเก้าแปดหกสี่ก็สิเน้นแปดหกสี่ตัว
ล่าง
เน้นหกสี่
<laughs> ครับผม
หกสี่กับเจ็ดเก้า
เขาผลจับ หกแปดแปดหกยังหกสี่สี่หกไปยังสี่
ครับผมโอ
สี่แปดแปด้สี่ไปยัง
ครับผม อ่าอ่าถ้าตัดแปดสี่สี่แปดแปดอ่าหกหกแปดสี่หกหกสี่จังสี่เนาะปูเนาะ
แม่นเห็นเห็นก็เจ้าซับไปซับมานะ
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดไปที ครับผม
ซับไปซับมาเอา
แต่ว่าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแอดมินเอ่อ เอฟ ซี บอกว่าอันแล้วอ่าครับผม
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแล้วอัน
เอาถ้ามันอ่านเก่าว่าสี่หกหกสี่อะไรพี่น้องซับไว้นี่นะพี่น้องผู้ชมซับไว้ในนี้นี่คือมาแล้วด่วนๆเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่ เอฟ ซี เพิ่นรอคอยกันนะครับพี่น้องอ่าแล้วก็ตอบคอมเมนต์กันมา
เขาเรียกว่าประมาณเที่ยงตอนก็มาพอดี
ครับ
มาเที่ยงกว่าเนาะครับเนาะ
งวดงวดที่แล้วงวดที่แล้วมาบ่าย
บ่ายสองโมง
บ่ายสองโมง
บ่ายสองหมดแล้วบ่ายสอง
งวดนี้มาเที่ยงพอดีเนาะปูเนาะเอามานี่มาก่อนในนิดนึงนะพี่น้องชมเนาะเอา
ทุกทุกงวดเขาก็มาก่อน
ครับผม
มาก่อนเที่ยง
ทุก
มีงวดมีงวดเลยเขามาบ่ายสอง
ครับผมเก็บซื้อพระท่านดิปู
เทียบซื้อว่าท่าน
ครับผม
ก็เจ้าก็ได้พวกละแสนสองแสน
อืม
ก็เจ้าสั่ง
สองเขามาแล้ว
ครับงวดนี้มาเที่ยงพอดี
ประมาณสี่โมงแรง
ครับผม
พันที่กี่มวนเลขเจ้าสร้างเลขชุดยิ่งยิ่งเดียว
เอานะครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
เอาจับจองหาซื้อเนาะครับเนาะเดี๋ยวมันสิบ่ทันเนาะครับผม
พิจารณาตามนั้นล่ะ
ว่ามันจับจองมองหาที่นั่งเนาะ
เออ
ว่ามันอยู่เบื้องหนังหาเบื้องตัวเลขกันพี่น้อง
หาซื้อได้โลดนี่ซื้อท่านกับท่านละนี่
ท่าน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 จังใดเฝ้าเฮ็ด
แนวทางเด้อเป็นงวดที่สิบสองแล้ว
เอาครับผม
ครับงวดนี้เป็นงวดที่
งวดนี้เป็นงวดที่สิบสองเนาะครับเนาะหลังจากถามาดดเนาะครับสำหรับเลขแม่ครัวถากันมาแตะเช้าเนาะครับผมตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงกว่าเนาะครับผมอ่าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยอีกสองทางหนึ่งเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทางบ้านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับมีโชคมีลาภเนาะครับเงินไหลกองทองไหลมาเนาะครับเต็มกระเป๋าอาญะคือเก่าครับผมมึงบรรยากาศเนาะครับเนาะอ๋อครับผมสำหรับคลิปนี้สายฟ้าพารวยก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะครับผมขอบคุณครับ